ขอโทษนะเจ้า เจ้าอะไรดีวะ จะเรียกมันชื่ออะไรดี
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เงินโอ้ยหางสวยเลยเว้ยหางยาว
ตัดหางมาทำโอ้โหย
มีเลขไหมดูด้วย
โอ้ยมันมายันเอวเลยอ่ะล็อกเอวเลยฮะ
ดูไหม ดูเลขดิ
ไม่มีหรอกมันต้องกลางวันโอ้โหดูหางมาดิ
นี่แหวนดูดูเลขดิดูเลข
นี่ดูเลขข้างไหนล่ะ
ดูเลขไงเนี่ยเนี่ย
มันมีเลย
นี่ดูตัวนี่นี่ดูเลขมันดิ ฟืบอ่ะ
โอ้โหมันล็อกเอวถือว่ามันเอาอยู่
เออนี่ โอ้หางสวยเลยนี่หางยาวมาเนี่ยฟืบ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  นี่ นะมีมีเลขไหม
ต้องไปล็อกตรงใกล้หัวนั่นนั่น
เฮ้ยแค่นี้อยู่แล้ว
งับคอ
นี่เห็นเลขไหมอ่าใครเห็นเลข
โอ้โห
เก้าหนึ่งศูนย์เว้ย
โอ้โหใส่สิ
เอาละไว้ นี่เลย
ดูดิความหนักมัน
แต่ว่าเชือกอันนี้ก็คมอยู่นะเอ้ยเชือกอันนี้ก็ทนดีเว้ย
เว้ยไม่เอามันนี่มันล็อกเอวเลยถึงว่ามันอยู่
ล็อก เฮ้ย เข้ามาไงล็อกเอวได้วะ มันคงปล่อยแขนมันนะ
ฮะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ขาหลังหดยากไง
เออ
ใช่ไหมแขนหน้ามันหดได้
พอมันไปหน้าขาหน้าอย่างเดียวขาหลังแค่นี่เฉยทีนี้
เออ ยังไงดี เสือต้องเสือไปจับปากมันไป
เออ มันต้องหาอะไรไปคุมก่อน งับเอาเลยเลยมีพิษเลยเลย
อะไร ฮะ
ต้องหาสอบไป มันต้องไปล็อกใกล้ๆหัวมันกดหัวไว้แล้วนี่ก็ ค่อยพันปาก
มันก็คงแต่มันก็ไม่ดิ้นนะเฮ้ยมันไม่ได้ทำอะไรนี่นะคือแบบว่ามันอยู่แล้วตกใจก็เลยเอาไปอยู่ที่อื่นดีกว่านะ โอเคเปล่า
ต้องหาหาสอบปิดหน้ามัน พันเทปมีเปล่า
เออ ฮะ
พันเทปมีเปล่า
ตัวโตด้วยนะเนี่ยงั้นดูเลขดูเลขรอก่อน มันมี เอาเอาเชือกแต่ว่ามันต้องเอาอะไรมาปาดมาปิดปากมันก่อน <laughs> ไอ้จ้ะ ว่าไงพวกเออ อยู่ที่ไหนแล้วกันนะมันอยู่นี่มันตกใจเว้ย ตรงนี้มีเลขด้วยเว้ย เนี่ย นี่เลขอะไรโอ้ย ดูหวย ดูหวย อ่าให้ดูจะจะ ลายสวยด้วยนะ เห็นไหมอันนี้ลายเนี่ย ฟืบฟืบฟืบ คงสงสัยนะ เฮ้ยบ้ากันเลยเว้ย ไม่ได้เจตนาว่าจะทำให้เจ็บปวดอะไรเพียงแต่ว่า อยู่แล้วมันตกใจ นะไปอยู่ที่ที่มันปลอดภัยนะ